ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามกับเลขลาวพัฒนา ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับท่านใดที่ติดตามรับชมผลงานบ่าวแหลมต้องขอกราบขอบพระคุณครับผม บ่าวแหลมว่าพี่น้อง เอฟ ซี ต้องมีท่านที่ ครับหมายเลขสามตัวเนาะครับเนาะครับสำหรับชุดวินครับผมครับ หวยลาวพัฒนา บ่าวแหลมให้หนึ่งแปดสองเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องครับวินสามตัวนี้ครับผมเลขบนออก แปดเก้าสองครับพี่น้องครับแปดเก้าสองอยู่นี่แปดสองเก้านะครับเนาะครับสำหรับเลขล่างครับผมออกสี่แปดครับพี่น้อง ครับเห็นเลขมือนี้งวดนี้แล้วอย่า ฝ่าผ้ากันห้องได้พี่น้องบ่าวแหลมกะสังเกตมาหลายงวดแล้วเวลาที่เขาคำนวณแนวทางในงวดต่อมาบางงวดนี่ก็เข้าตัวที่มันออกเลยเด้ครับผมครับเหมือนงวดนี้แหละครับพี่น้องครับ ครับสำหรับเนาะครับเนาะหลักร้อยในงวดที่ผ่านมาครับผมถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับผม ฟังบ่าวแหลมอธิบายเนาะครับเนาะครับตัวเลขแนวทาง พี่น้องก็จะรู้ว่าหลักร้อยนี่บ่าวแหลมจะบอกแทบทุกงวดเลยครับคำนวณแล้วได้ตัวใดแน่เนาะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยบ่าวแหลมได้แปดกับเก้าครับพี่น้องครับหลักร้อยได้แปดกับเก้าปรากฏว่าเนาะครับเนาะครับ มาถึงปรากฏปากกาแง่งแล้วครับ เลขแปดมาครับพี่น้องครับเลขเก้าก็ตามมาติดๆเลยครับมาหลักสิบเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับหลักร้อยงวดที่ผ่านมากับเขางวดนี้ครับพี่น้องหลักร้อยได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะครับเนาะครับก็ฟังเอาไว้พิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ เอาครับเข้าไปตามกันต่อเลยกับหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมขออนุญาตใส่วันที่ใส่ยังให้เรียบร้อย ครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับจะเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับเนาะครับ ยี่สิบหกระมัดระวังไว้เด้อพี่น้องครับอย่างน้อยกันไว้บ่าวแหลมในเด้อครับผมในสูตรบางสูตรก็มีเนาะครับเนาะสองหกครับผมครับงวดที่จะถึงเด้อพี่น้องวันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละครับซึ่งวันศุกร์ ยี่สิบหกนี่ก็เป็นวันเกิดของบ่าวแหลมพร้อมแหละครับผมครับเดือนนี้เลยธันวาเนาะครับเนาะครับ ให้พี่น้องได้หมานกันใส่ วันเกิด ครับสำหรับครับผมชุดวิน ชุดวินมือนี้จะมีหนึ่งหกเก้าสี่แปด ครับ อ้าวพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้องครับสำหรับชุดวินในงวดที่ผ่านมาก็ แตกสามตัวเนาะพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับผมฟันเก่าให้ตัวเดียวกะมาเต็มๆเลยพี่น้องครับเลขเก่านะครับเนาะเลขออกเก้าสองครับผมครับเลขออกเก้าสองนะครับเนาะ ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งครับผมเลขบ่าวแหลมเวลาฟันให้เนาะครับเนาะฟันเลขเก่า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง พี่น้องลองไล่เบิ่งแบบนี้ครับผมถ้าเราไล่เพิ่มมาอีกก็เพิ่มโอกาสในเจ้าของนะครับเนาะก็จะมีเก้าหนึ่งมีเก้าสองครับผมซึ่งตามสถิติมันมาบ่ไกลปานนี้ครับบ่าวแหลมก็เลยจับเพียงสี่คู่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการกันเอาไว้ครับ ครึ่งวัดว่างหันเนาะครับเนาะบ่าวแหลมฟันเก่าบ่าวแหลมก็ย้ำให้อีกว่า พี่น้องบ่ต้องห่วงว่า เก้าจะกลายเป็นหกเนาะครับเนาะเพราะว่างวดใดที่คำนวณแล้วบ่มีเลขเก้าบ่าวแหลมก็จะย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี แต่บังเอิญว่าในงวดที่ผ่านมาครับหลักร้อยแปดกับเก้าบ่าวแหลมก็บอกว่าเก้านี่บ่ต้องกลับเป็นหกครับผมครับฟันเก่าเลยตามที่เขียนให้เนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งงวดนี้ครับพี่น้องครับสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะเลขวิ่งบ่าวแหลมก็ ฟันให้ตัวเดียวเหมือนเดิมครับผม ฟันสี่ตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้องครับ ไผมักไผชอบนำเนาะครับเนาะเลขสี่ก็พิจารณากันเด้อครับผมครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเอาไปประกอบการตัดสินใจของพี่น้อง เอฟ ซี กัน ครับสำหรับตัวฟัน ของบ่าวแหลมงวดนี้ นี่แหละเจ็บปวดหลายตัวฟันสี่แปดครับพี่น้องครับคำนวณมาได้แบบนี้ก็ฟันแบบนี้เนาะครับเนาะครับ อย่าประมาทพี่น้องครับ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวกันให้สามคู่ เหมือนเดิม ตัวกันก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับ กะต้องขอกราบประทานอภัยด้วยพี่น้องถ้าได้ยินเสียงลมหายใจนะครับเนาะเสียงลูกชายนอนครับผม ครับกับเสียงโกนเพิ่นพู้นแหละครับ ครับสำหรับตัวกันนะครับเนาะ กะ บ่ได้ขี้ร้ายพี่น้องสังเกตเบิ่งครับเลขอยู่ในชุดวินนะครับเนาะก็จะมีหนึ่งสี่คือกันครับผมครับสี่เก้ามีครับผมสี่แปดมี แต่ถ้าเราจะจับตามชุดวินเลขสองตัวก็จะมี หนึ่งหก หกเก้า เก้าสี่ สี่แปดครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็มีเก้าสองเลยพี่น้องครับเวลาที่บ่าวแหลมเทียบเคียงเลขนะครับเนาะก็จะบอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวใดที่มีแล้วมันชนเราก็ลองพิจารณาครับเป็นตัวเด่นกันเบิ่งนะครับเนาะแต่ถามว่าเป็นหยังเป็นหยังคือจับสี่แปดเพราะว่า บ่าวแหลมจับตามสถิติครับพี่น้องสถิติของ สูตรนี้ก็คือ ตำแหน่งนี้จะมาดูครับผมมาบ่อยครับเอาตาม เอาตามสูตรที่ ตำแหน่งที่มาดูมาบ่อยเลยแหละครับผมที่จับให้เนาะครับเนาะบ่แม่นว่ามักตัวใดจับตัวนั้นเด้พี่น้อง ครับสำหรับเลขสามตัว ครับก็มีมาฝากพี่น้องเหมือนเดิม หนึ่งหกเก้า หนึ่งสี่แปด เก้าสี่แปด ครับเริ่มมีเสียง หลายคนนี่พี่น้องครับเสียงเสียงกันแล้วตอนนี้ครับ เป็นยังไงถ้า กล่องมันหูดีเนาะพี่น้องก็จะไปเบิดครับผมก็สิดังเสียงกันเติบหนึ่งต้องขอประทานอภัยครับ ครับสำหรับครับผม เลขงวดนี้ครับพี่น้อง ก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับเบิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจของพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดที่ มักชอบแนวทางของหวยหุ้นเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ แอดเข้ามาได้เลยหรือว่าเนาะครับเนาะครับอยู่ที่ ใต้คอมเมนต์ครับผมครับบ่าวแหลมจะลงให้แทบทุกคลิปเลยแหละครับผมช่วงนี้ลงทุกคลิปบ่มีพลาดจากคลิปครับพี่น้องจะว่าง ลิงก์กลุ่มรับเลขเด็ดของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับพี่น้องกดเข้าไปได้เลยครับผมครับ บ่มีค่าใช้จ่ายครับพี่น้องครับหรือว่าจะแอดไลน์มากอะ แล้วแต่ไผสะดวกเนาะครับเนาะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด ครับผมสำหรับอยู่ในกลุ่มพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าแนวทางฟันตัวเดียวครับผมเด็กวิ่งฟันให้ตัวเดียว ตัวเด่นฟันให้คู่เดียวแล้วก็กันอีกแค่คู่เดียวครับพี่น้องครับเลขมีเพียงสองคู่นะครับเนาะครับพี่น้องต้องเข้ามาเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมกันก่อนครับผม และพี่น้องจะ มีคำตอบเองครับผมบ่อยากที่จะเว้าเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดที่จะเว้าแบบ เลขน้อยตัวนี่พี่น้องถ้าติดตามบ่าวแหลมสังเกตเบิ่งถือว่าเก่งอยู่เด้ครับผมครับเลขน้อยตัว ฟันตัวเดียวครับซึ่งเลขวิ่งเป็นอย่างที่ ง่ายครับผมง่ายในการ ตัดสินใจพร้อมเวลาที่เราพิจารณาเนาะครับเนาะครับจะง่ายกว่าเลขวิ่งสองตัว ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะบ่าวแหลมก็ลงให้แล้วครับผมของงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดครับอย่าลืมอย่าพลาดกันเด้อพี่น้องครับสองหกเนาะครับเนาะอยู่นี่มีแค่หนึ่งหกครับผมครับสำหรับตัวฟันตัวเด่นมื้อนี้เด่นสี่ฟันสี่แปดกันสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเลขสามตัวหนึ่งหกเก้า หนึ่งสี่แปด เก้าสี่แปดครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับพิจารณาสำหรับใครอยากจับละเอียดคู่กลางตามนี้เลยพี่น้องครับหนึ่งหกเก้า ก็อย่าลืมครับผมหนึ่งสี่แปดนะครับเนาะไผมัก หรือว่าสวินกันทุกตัวก็ได้แต่โดยส่วนตัวบ่าวแหลมก็จับตามสถิติที่มาบ่อยพี่น้องก็กันไว้นำคู่กลางนะครับเนาะปกติถ้าจับเพิ่มขึ้นอีกคู่กลางก็จะเป็นสี่หางแต่บ่าวแหลมเลือกที่จับเพียงสามหางเพราะว่าครับก็เคยเข้าคือกันครับพี่น้องสามหางเนาะครับเนาะครับการจับสี่หางก็จะมีคู่กลางครับผม คู่กลางก็เป็นหกเก้าสี่ครับฝากพิจารณากันเบิ่งเพิ่มไปอีกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันบ่าวแหลมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะครับเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมครับผมที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะครับช่วงที่บ่าวแหลมได้ตัวเลขแนวทางตัวฟัน เด็ดๆเน้นๆบ่าวแหลมก็จะลงคลิปให้ครับผมซึ่งครับ ในช่องบ่าวแหลมจะมีแค่เลขของบ่าวแหลมครับพี่น้องครับมี จะบ่มีครับน้อยนักน้อยนะครับผมที่จะนำตัวเลขแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นมาลงนอกจากว่าไปเห็นแล้วผลงานเพิ่นเดินดีเนาะครับเนาะครับก็จังค่อยจะนำมาลงให้เพราะว่า เป็นการเปิดโอกาส ให้พี่น้องมีตัวเลือกครับผมเอาไว้เทียบเคียงเนาะครับเนาะหรือว่าท่านใดอยากให้ลงของอาจารย์ท่านใดสำนักใดที่มักที่ชอบ ครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้ครับบ่าวแหลมจะนำมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมก็ขออำนวยอวยพรให้โชคให้หมาน สุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีกันทุกผู้ทุกคนครับผมครับ ให้มันปังๆสามตัวตรงๆกับบ่าวแหลมพารวยอีกเด้อพี่น้องครับอย่าลืมเนาะครับเนาะครับเลขวิ่งเลขรูดตัวเดียวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม